สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า DEEER Simulator นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมที่โด่งดังในเวอร์ชัน พี ซี มาก่อนแล้วก็นะตอนนี้เปิดให้บริการในมือถือ Store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับ DEEER Simulator เนาะเข้ามาแล้วนะครับสามารถปรับภาษาด้านขวาบนได้เลยนะผู้ชมครับตอนแรกจะเป็นอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาอื่นๆนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับจะมีภาษาไทยแบบนี้นะครับแต่ภาษาไทยก็จะมีพวกอักขระลอยหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวกวางตัวนี้เราสามารถยืดหดยืดหดได้นะลองเล่นกันดูนะผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับมีภาษาไทยเข้ามาแล้วด้วยเนาะก็จะมีเรื่องเล่านะครับไม่รู้ว่าจะมีซับไทยขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> อาจจะเป็นภาษาไทยแค่เมนูก็ได้เนาะสำหรับเกมตัวนี้นะครับเหมือนอ่าเขาเรียกอะไร จี ที เอ กับกวางน้อยนะครับประมาณนั้น <laughs> นี่ครับนี่เออค่อนข้างลื่นเนาะลื่นกว่าเวอร์ชันที่เคยแนะนำไปอ่าก่อนหน้านี้นะครับที่เปิด store จีนมาก่อนเนาะสามารถทำอะไรได้บ้างครับสามารถวิ่งแบบนี้ได้นี่วิ่งแบบนี้ในน้ำได้นั่นเองท่านผู้ชมครับแต่เหมือนเสียงเอฟเฟกต์อะไรไม่ค่อยดังเท่าไหร่เลยอ่ามีเสียงวิ่งอยู่นะอันนี้สามารถวิ่งได้นะครับแล้วก็มีพวกวัวมีนู่นนี่นั่นนะครับมีพวก puzzle ต่างๆให้เราเล่นได้ครับสามารถอ่าเสกลูกน้องได้ด้วยนะครับนี่กระโดดได้นะครับอันนี้เราเป็นแบบอ่ากวางแบบปกติทั่วไปนะครับเข้ามาในเมืองนะขับรถได้ด้วยนะนี่ครับสามารถขับรถได้ <laughs> คือรถมันจะแรงแบบแรงเวอร์ๆนะแรงแบบแรงเวอร์ๆตกน้ำไหมเนี่ยดูดิขับรถในน้ำได้อะโอ้โหอลังการเวอร์ๆนะผู้ชมครับโอ้โหเกินไปนะผมว่ารถก็สู้ท่าวิ่งแบบนี้ไม่ได้นะชนแบบพังกระจายหมดนะผู้ชมครับอันนี้จะมีพวกไอเทมต่างๆที่เราแบบต้องทำภารกิจเพื่อทำการปลดล็อกด้วยนะนี่ครับเราอยากได้เราก็ต้องทำภารกิจเพื่อทำการปลดล็อกนะครับนี่นี่แล้วเดี๋ยวเวลาที่เราเล่นแบบนี้มันจะมีการติดดาวด้วยนะเวลาติดดาวก็จะมีพวกตำรวจมาสู้กับเราด้วยผู้ชมครับอ่าเราก็ต้องหาบริเวณอ่าโรงพักนะถ้าเราอยากติดดาวนะครับไปใกล้ๆเนาะอนุโคล่าหรือเปล่าชนไปชนให้พังไปนะครับจนกว่าจะขึ้นดาวนะขึ้นดาวแล้วเดี๋ยวเราเจอกันเราสามารถหาลูกน้องได้ด้วยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมมาหาผู้คนก่อนถ้าเราเจอผู้คนเราจะเจอลูกน้องมอไซค์ก็ขับได้นะมอไซค์ขับได้นะครับมันจะเป็นแบบนี้เอาเรื่องไหมอ่าเฮ้ยเจอคนแล้วเจอคนแล้วนี่เจอคนแล้วนะครับเราเข้าไปที่คนนะครับแล้วทำการเลือกคำสั่งตัวนี้นะครับเพื่ออ่าจูงใจเขาเป็นลูกน้องเรานะครับลูกน้องมันก็จะเดินตามมาแบบนี้นะเออแหมอะไรจะสุดจัดประหลัดบอกนี่ครับแล้วก็วิ่งเหมือนนารูโตะด้วยนะ <laughs> แต่เราวิ่งเร็วมากๆลูกน้องแม่งตามไม่ทันนะเนี่ยลูกน้องแม่งตามไม่ทันนะเราเร็วจัดๆท่านผู้ชมครับแต่ เอ็น พี ซี มันหายไปไหนหมดวะเนี่ยมาทันละ เอ็น พี ซี มันหายไปไหนหมดเนี่ยเราจะหา เอ็น พี ซี มาทำเสกเป็นลูกน้องซะหน่อยท่านผู้ชมครับเฮ้ยเจออาวุธเหรอทำอะไรกับอาวุธตัวนี้ได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวจีบครับเฮ้ย <laughs> เกินไปว่ะลูกพี่ อ๋อมันหยิบแล้วมันมันฟันได้ไหมเนี่ย นี่ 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 <laughs> คือเกมนี้มันเป็นเกม ตลกอะเนาะ เออเล่นเพื่อเอามันเอาฮาเด้อท่านผู้ชมครับ อย่าไปคิดอะไรมากนะ เมื่อไหร่ตำรวจจะออกมาเนี่ยตำรวจตำรวจ เออ นี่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 เกกาเกกาเอ้ยเจอคนแล้วเจอคนนะครับผม มาเป็น พวกเราหน่อยนะครับ สองคนแล้วนะตอนนี้นะครับ อ่านายจะวิ่งไปไหน มาเป็นลูกน้องข้าสิ โอเคครับสามคนแล้วที่เราสามารถพังอะไรที่แบบอลังการงานสร้างได้แล้วท่านผู้ชมครับ ขี่ม้าได้ด้วยนะ นี่ <laughs> ผมว่าถือดาบนี่แหละ สุดจัดแล้วนะ สถานีตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยววิ่งเลยไปเลยมาหลายรอบแล้วนะขี้เกียจหาด้วยสิ เอ้าเจอพวกอีกแล้วนะครับ เสกมาเป็นลูกน้องสิตอนนี้ลูกน้องเราแบบ เยอะมากท่านผู้ชมครับเป็นลูกน้องแบบคอยป่วนเมืองนะ นี่ อ่าฮะตรงนี้อะไรจริงๆมีพวก puzzle พวกเกมต่างๆด้วยนะครับ อันนี้เครื่องปิ้งขนมปังเหรอ แล้วเราจะโดนกดปิ้งเลยนะ <laughs> มันจะเกิดอะไรขึ้นวะเอ้ากลายเป็นขนมปัง <laughs> คิดว่าจะตาย ไม่ตาย แล้วกลายเป็นขนมปังแต่ลูกน้องไม่หายไปไหนหมดเลยไม่รู้ มีม้า เอางี้เลยเหรอ นี่ พยายามหาพวก puzzle ต่างๆนะครับมันจะมี puzzle ตรงวัวด้วยนะครับที่เป็นแผ่นเสียงเนาะ เดี๋ยวเราวิ่งมาก่อน ฟึบฟึบ เนี่ยมันจะมีไอตัวแผ่นเสียงตรงนี้ที่เราสามารถเล่นได้นะครับที่เป็นเครื่องดนตรีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนี่ สถานีตำรวจปลดล็อกแล้วท่านผู้ชมครับก็ว่าอยู่ทำไมมันยังไม่ปลดล็อกสักทีนึงนะครับผมตอนนี้มันปลดล็อกแล้วนะครับพร้อมที่จะออกมาจับเราแล้ว นี่ครับผมอันนี้คือตำรวจนะ แกขี้เกียจเหรอ ใช่เหรอ นี่ครับเดี๋ยวจะมี puzzle ถ้าเราเข้ามาเล่นตรงเนี้ย เนี่ย เออแต่ว่าเออไม่เล่นแล้วกันนะครับเอามาให้ดูนะว่ามี puzzle นะครับเฮ้ยลูกน้องเรายังอยู่เว้ยยังอยู่เว้ยนี่ มา เจอกันหน่อย เอาลูกน้องมาอีก อันนี้เป็นลูกน้องได้ไหมวะไม่ได้เนาะ มันจะเป็นการทารุณเกินไปใช่ไหมถ้าเป็นลูกน้องอีก <laughs> ชนแบบชนไม่เลี้ยงนะผู้ชมครับ สถานีตำรวจไหนวะ พังได้ไหมพังได้ไหม พังเลยได้ไหม ฟัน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  ฟันเข้าไป อือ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  ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันถล่ม <laughs> มันเป็นเกมโคตรเกรียนอะแต่เกมดังมากใน พี ซี นะครับแล้วก็เปิดให้บริการในตัวประเทศไทยเพิ่งเปิดด้วยนะครับความยุติธรรมต้องชนะด้วยนะเฮ้ยไม่ได้ดิ ตำรวจจะมาเหรอ ยังไม่เห็นตำรวจมาเลย ไม่รู้ว่ามีเงื่อนไขอะไรนะครับ เห็นปกติเล่นก่อนหน้านี้นะครับ แค่ตีตีตีตำรวจก็ออกมาแล้วอะ ทำไมนะตอนนี้ตำรวจยังไม่มาเลย นี่ไงสถานีตำรวจเขาอยู่นี่ไง เหมือนมีบาเรียปกป้องอยู่ใช่ไหม เออ เหมือนแบบว่าประมาณว่ายังไม่ออกมาหรอกอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เราสามารถทำอะไรต่อได้อีกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ที่เหลือแล้วก็ทำ quest เก็บคงเก็บของนู่นนี่นั่นนะครับสำหรับเกมตัวเนี้ยเออ อยู่ที่ท่านผู้ชมเลยนะครับ มีเครื่องบินด้วยใช่ไหมบินไปบินมานะครับ จริงๆก็มีปลาบินด้วยนะ อยู่บนท้องฟ้านะครับดูท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววิ่งไปให้ดูนะ มีปลาบินด้วย นู่นครับ บินอยู่เนาะ ตรงนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ผมว่าธีมตรงนี้ที่เขาทำโอเคมากๆเลยท่านผู้ชม นี่ เห็นปะโอเคไหมเออโอเคดิ ทำลายช้า อืมชนไปเลยชนไปเลย ชนให้พังหมดชนให้พังให้หมดนี่ครับ ตำรวจน่าจะออกมาแล้วหรือเปล่าท่านผู้ชมครับมีรถแท็กซี่ออกมาเนาะ นี่ครับหมีนักรบนะออกมาแล้วท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มีในส่วนของตัวหมีนักรบออกมาแล้วนะครับระดับขึ้นเป็นระดับ C ท่านผู้ชมครับเราต้องไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆเนาะ เออ นี่ชนไปชนไป เอ้าหมีนักรบออกมาดิอยู่ไหนล่ะไหนล่ะหมีนักรบ <laughs> มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงท่านผู้ชมครับเขาออกมาสู้เราแล้วนี่ไง นี่สู้มันสู้มัน สู้มันสู้มันสู้มัน โอ้โหสู้ไม่ได้ครับแพ้โอเคครับผมวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ